หายปวดยังครับ หายแล้ว
ม.1นี่กี่คนลูก หนูอาการเป็นไงบ้างลูก ฮะปวดท้อง อาเจียน เจ็บท้องอ๋อ
พูดไม่ค่อยไหวครับ
ค่ะโอเคนี่คุณพ่อเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างคุณพ่อตกใจไหม
นิดหน่อย ได้นอน
ให้นอนใช่ไหมคะ
ให้นอน
ค่ะ
ตอนนี้หายหมดแล้วยังลูก กินน้ำเยอะๆนะกินน้ำกลับไปบ้านต้องกินน้ำ
แข็งแรงทานเยอะไหมลูกทานกี่จาน จานเดียวเนาะหมดไหม หมด นักกีฬาด้วย
นอนที่ตึกเกือบหมดแล้วค่ะ น่าจะเหลือแค่คนเดียว
เป็นไปได้สูงครับ ก็เดี๋ยวรอผลพรุ่งนี้นะครับ
ตรวจเชื้อ
รีบสั่งการไปตามโรงเรียนเนาะ กวดขันเรื่องการประกอบอาหาร น้องนักเรียนจากโรงเรียนปราจีนกัลยาณีนะครับจำนวน คุณครู1รายนะครับเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน นะครับแล้วก็ทางทราบว่าทางโรงเรียนก็ได้รีบ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีการแยกไปที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ นะครับซึ่งก็เท่าที่มาดูอาการก็เห็นว่า ผู้ป่วยนะครับหลายรายก็ ให้ ถ้อยคำตรงกันว่ารับประทานข้าวมันไก่ที่โรงเรียนนะครับที่โรงอาหารแล้วก็ปรากฏทานไปได้สักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เกิดอาการคลื่นไส้ แล้วก็มีอาเจียนมีอะไรนะครับเกิดขึ้นซึ่งก็ดูแล้วว่า ทั้ง22 รายนะครับก็อาการปลอดภัยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางรายต้อง ให้นอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลนะครับใกล้ชิดคุณหมอแล้วมีประมาณสัก 7-8 รายก็กลับบ้านได้แล้วครับ